ค่ะ อุ๊ยทำไมเสียงสะท้อนเนาะแป๊บนึงนะทุกคน อึ๊บ สวัสดีค่ะทุกคนก็วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น The Dark เอ่อ Escape Dragon Dragon Bobby นะคะทุกคนเป็น หนีจากคุกใต้ดินเนาะ มันเป็นด่านบ๊อบบี้นะคะ เป็น เออ เราไม่เก่งบ๊อบบี้นะคะ คือเราก็จะตายบ่อยหน่อยเนาะ มาทุกคนคือหัวร้อนมากเลยนะด่านเนี้ย เออ ทำไมภาพกระตุกเพราะว่าแบตฉันค่ะ คือเล่นเกมทั้งวันเลยวันนี้ ชึบ บัม บัม เบม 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 ชุดดชุด คือแบบว่ามันต้องใช้สมาธินะคะ เลยไม่ได้พูดเนาะ เอ้ย ไม่ค่อยพูดนะคะ อันนี้คืออะไร งาน checkpoint เรียบร้อย อ๋อ โอเค อันนี้ basic เนาะ ไปดีกว่า นี่ เห็นไหม ง่ายจะตาย ด่านนี้ มาหา อันนี้ต้องขึ้นบันไดที่เวียนหัวที่สุดในโลกนะครับ นะคะ นะคะ เอิ่ม อันนี้คืออะไร อันนี้หรือเปล่าทุกคน คือเราไม่รู้นะ อ้าว ใช่ เฉยเลย อีกสามอันนะคะ มันจะเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ โอ้ นี่กุญแจหรือไม่กระทาคะเนี่ย ไปทุกคน ชึบ คือเราสามารถกระโดดได้นะ ไม่เป็นไร แบบว่าจิบจิบเลย บ๊อบบี้เนี่ยก็ง่ายอยู่นะทุกคน ไม่ได้ยากเลยขนาดนั้น คือเราถ่ายได้แค่สิบ โอ้โห ไม่ถึงหรอก อุ๊ย เอิร์ธ อุ๊ย เออ ดี คือตอนนี้แบตจะหมดอ่ะทุกคน ทำยังไงดี ชึบ โอ้โห คือเราห้ามโดนพื้นใช่ไหม อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ถ้าแบตหมดก่อนก็คือไม่รู้นะ เอาไปชาร์จก่อนไหมอ่ะ ไม่ต้องหรอก แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ เพื่อนนั่นไงเพื่อนน่ะ เพื่อนหาเรื่องเจ็บตัวทุกคน เพื่อนจะไปเหยียบทำไมเนี่ย แหม เฮ้ยอ้าวนั่นเออเฮ้อตายรอบหนึ่ง ไม่ตายรอบสองดิทุกคน แล้วเพื่อนน่ะชอบหาเรื่องเจ็บตัวทุกคนเราไม่ชอบ มาทุกคน เอาใหม่ ชึบ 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 ชึบชึบชึบ ชึบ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  อย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่น ชึบ คือต้องใช้สมาธิมากเลยเอิม ตัด ได้แล้วได้แล้วทุกคน วิ โอเคทุกคนได้แล้ว ด่านต่อไปโคตรยากเลยทุกคนคือเราเคยเล่นแล้วเหอะ ไป ห้ามโดนน้ำสีเขียวมรกตคือด่านนี้มันยากสุดเลยทุกคนเราไม่ชอบ ตัดเป๊ป เดี๋ยวเรามาเล่นต่อเนาะแบตจะหมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอ ลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะทุกคนบ๊ายบาย